เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย อย่า อย่านะ อย่านะ
ถามถามถามจ้าหน่อยครับว่า มีอะไรเกิดขึ้น
ผมอยากรู้ว่าถ้าผมลงสมัคร เอ่อผู้ว่ากทมปีเนี้ย พวกเพื่อนๆจะเลือกผมไหม
คุณเปาแล้วกันคุณเปาคุณเปาคุณเปาไปคุณเปาไปคุณเปาเลยแล้วกัน
คุณคุณเอิร์ธอะ
ถ้าคุณเปาคุณเปาไม่ใช่คุณเปาไม่ใช่ครับ เป็นพยานนะ
ผมจะเลือกตัวเอง
สคริปต์
การเนี่ย
สคริปต์คุณเปาเลือกใคร
ฉันก็จะเลือกตัวเองเหมือนกัน
คุณเอิร์ธไงเอาคุณเอิร์ธออกไปดิ กราฟตายจะมีใครอะก็คุณเอิร์ธก่อน
ผมยังไม่เจอไอ้กราฟเลย
เอิร์ธเป็นถ้าถ้าเอิร์ธเป็นก็กราฟ เอิร์ธตาย
ได้ไง
แคนาดาแคนาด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 าแคนาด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 าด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 าแคนาดาแคนาดาแคนาดา
ไปแคนาดาไปแคนาดา
แคนาดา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 ดาดา
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ดาดาดา
เอาเลยปะ
ดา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 
เอาเลยปะ เอาเลยปะ เอาเลยปะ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  เอาเลยปะเอาเลยปะเอาเลยปะเอาเลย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 ปาเลย
เป่าอยากจะชอบเลย
แม่งเอ้ย
เสียงหัวเราะคุณมาโลวิญญาณกับพวกผม
อ้าวได้เล่นได้เล่น เมื่อกี้ทำอะไรไว้ฮะ
พี่พี่ทำอะไรหนู
เมื่อกี้ทำอะไรไว้ฮะสารภาพมาซะดี
ๆ ไม่ได้ทำอะไร
ๆ อย่าเข้ามานะ อีกแล้วเลย
เอาตรงๆมาเบื่อรำคาญด้วยจริงอยากออกนะ
โหวตแล้ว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 ต้องโหวตแล้วแหละ
คุณว่าในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย
ต้องโหวตแล้ว
สักกี่ครั้งกันเชียว
ต้องโหวตแล้วแหละ
ก็ยอมไม่เป็นไรเริ่มใหม่
ต้องโหวตแล้วแหละ
ตอนนี้ต้องยอมก๊อกแก้วเป็นโดโด้
ต้องโหวตแล้วแหละ
ที่แล้วพี่ยัง แล้วพี่ยังไม่
ยังดีนะผมเป็นโลที่ฆ่าคนไม่ได้เนี่ย ผมเป็นไรคนผมเป็นโลที่ฆ่าคนไม่ได้นะเนี่ย
เป็นโดโด้อีกครั้งก็ไม่เป็นไรก็เริ่มใหม่แค่นั้น
เกมไว
เส้นก็จะอยู่แล้วเริ่มใหม่อะไรล่ะพี่
เกมไว เกมไว
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย
อีกแล้ว ก็ดีนะ ขอสักคนกันขอสักคนเถอะสักคนนะสักคน แม่งเฮ้ยเกิดคนเดียว เกิดในห้องน้ำ โอเค เอ่อ
คุณซื้อใจเราได้นะ
เฮ้ยมึงซื้อมึงซื้ออะไรกันแถวนี้
โอ้
เขาเขาเขาทันเห็นเหตุการณ์ไม่ทันเขาฆ่ากันเหรอ
โหลแต่เดี๋ยวก่อนกราฟกราฟไปทำอะไรตรงปลั๊กไฟ
ผมเห็นนะพี่ก็ทำอะไรตรงปลั๊กไฟอ่ะ
แต่กราฟมาก่อนพี่นะ
ก็ผมมาทำไอ้นี่ไงกวาดใบไม้
แล้วคุณเปาเดินตามเดินตามกราฟล่ะ
มันก็เรื่องของผมอะ
โอเคโอเคงั้นหมดกราฟละกราฟเป็นคนไม่ดี
เอาดู ผมมีประโยชน์มากเลยนะพี่ เรียบร้อยผมมีประโยชน์
อืม
เรียบร้อยฮะ
เกมไว
โดโด้ชนะอีกแล้ว
อันนี้คือเกมเกมตามหาโดโด้กันแล้วใช่ไหมไม่ใช่ตามหาเป็ดกันแล้วใช่ไหม
แล้วแกไป
ทำไมเธอทำแบบนั้นอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้เมื่อกี้เดินมาได้ยินได้ยินเสียงซื้อซื้ออะไรก็ก็ใส่ซะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเลยดิ
ว่า
ตรงตรงเอ่อหน้าหน้าชื่อของคุณเงินมางานเดินมีรูปถุงเงินคืออะไรหรอ
เขาเป็นผู้โชคดีไงฆ่าเขาคุณจะได้เงิน
อ๋อ
อ่า แล้วแก้วเป็นสองตาแต่ไม่ได้ฆ่าใคร
ใช่เป็นทั้งปิดปากทั้งมือสังหาร
เอาว่ะ
เล่นไหมวันเนี้ยได้เล่นหรือเปล่า
เจิดแอบฟัง
คุณเอิร์ธเป็นสอดแหนมเชื่อผม
ฮะ
เป็นสอบเนี่ย คืนไหมคืนไหม
จริงคุณเอิร์ธเป็นสอดแหนม
สอบเนี่ย
ไม่พูดอย่างเงี้ย
เจอเจอเจอใช้ปืนหรือใช้ถุง
เจิดเดินปิดปากแล้ว
ห้ามเลยขอร้องแหละ
ปากหรอกทำเนียนเป็นโดโด้แหละมันไม่ใช่สอดแหนมหรอกเป็นโดโด้แล้วทำเป็นไม่พูดผู้โดนปิดปากอ่ะจริงๆไม่
ปิดปากก็แย่แล้วเมื่อกี้ไมค์ยังเปิดอยู่เลย
เจอเหอะจันเพน เจอคนเดียวแล้ว
คือเกมจะเดินตามเดินเดินตามคนดีนะโอเคไหม ดีเราไปอยู่ด้วยกัน
เรียบร้อยลาก่อย
ไม่ต้องพูด
สามตากูไม่ได้ยิงใครสักตาเลย
ทำไม ทำไมตี้เรามันแม่นจังเลยวะ
เดี๋ยวนะ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยนะผมแค่อยากดูปฏิกิริยาแต่ละคนเป็นยังไง
เยอะ
ว่า
หนูเป็นสามตาหนูยังไม่ได้ยิงสักตาเลยนะเอ็ดเนี่ย
เป็นอีกปะเนี่ย
เอิร์ธ
ว่า
เป็นอะไรเรา
รอบนี้ไม่ได้เป็นเลย
เหนื่อยแล้ว
เออ ไปเราไปหาไป ไปใจ
เนี่ยอันนี้อะไรคุณกำลังจะซื้อฉันเหรอ
ชัดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร เห็นอะไรก็อย่าพูดนะเว้ยอยากตาย
ฮะ
เฮ้ย เสียงใครวะคุณเปาคุณ
พี่เราเดินไปทางไหนกันเถอะเฮ้ย
ผมเป็นสารเตี้ยนี่
เงินเดินมานะ เงินมาหน้าเดิน
ค่ะพี่เอิร์ธได้นะเราจะไม่พูดอะไรเลยจริง
<laughs>
พี่พี่แก้วกำลังจะฆ่าผม
โถ่เอ้ย
ๆฆ่าพี่เอิร์ธได้
ว่าแม่นอนยัง
พูดอะไรเลย
พูดเบา
ทุกคนทุกคนทุกคนฟังทุกคนฟังถ้าเกมตาย โอเคนะแสดงแสดงแสดงอารมณ์ขึ้นมาด้วย
ฮะ
ๆ
อะไรนะ
อารมณ์
แล้วกูต้องแสดงอารมณ์อะไรวะ
ดีใจเหรอ
เออ
เสียใจ
ครับเอาอีกสักคนไหมครับ ครับอีกสักคนไหม ครับอีกสักคนดิ ครับอ้าวไม่ใช่กราฟนี่หว่าเงินมาหน้าเดิน
หนูก็งง
เวนสี
กราฟอยู่ไหนวะ
ว่าไงเงินเดินหน้าเดิน
คุณวิ่งตามฉันทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิแก้ววิ่งตามพี่ทำไม
ผมปั๊มน้ำส้วมอยู่
เราว่านะคุณคุณเงินมางานเดินอ่ะน่าจะกลัวพี่เอิร์ธแหละเพราะว่าวิ่งตามกันมาแล้วเขาก็ฆ่ากัน ตาย
ศพมันอยู่คู่กันใช่ไหม
ใช่ใช่ศพมันอยู่คู่กันต่อหน้าเลยเพราะว่า
เอางั้น
แก้วแก้วกับพี่เอิร์ธอะวิ่งตามเขามาไงแล้วเขากลัวไงเขาถามว่าวิ่งตามมันมาทำไม
งั้น skip ก่อนละกันแต่ถ้าใครใส่ร้ายผมก็คนนั้นแหละ
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
เพราะผมกำลังทำน้ำส้วมอยู่
เงินมา นายอำเภออีกแล้ว
คุณวิ่งตามฉันทำไมอ่ะ คุณดูมีพิรุธอ่ะ
ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆไม่เปื่อย โอ้ยไม่ได้เล่นอีกแล้ว
ที่เขาปรึกษาอะไรกันเนี่ย
คือคือแบบว่าเกมอยู่กับจันเป็นจันจันเพนอ่ะ
ใช่ใช่
อยู่ดีๆพี่เอิร์ธก็มายืนอยู่หลังผม
ฮะ
จริงผมเห็นพี่ผมเห็นร่างพี่เอิร์ธเลยขาวๆชื่อก็เป็นพี่เอิร์ธ
เอิร์ธเหรอเนี่ยเอิร์ธเป็นแน่ เอิร์ธแน่นอนเลย
ใช่
ร่างเป็นเกาะแก้วทำไม
แกแปลงเป็นพี่เหรอ
พี่เอิร์ธ
ขนาดพี่ตายไปแล้วยังเล่นกับศพพี่แบบนี้อีกเหรอ
เอาคนตายมาฆ่าต่อโคตรโหด